ผักโหบเหบที่บ้านท่านเรียกว่าผักอะไร เอาถามตรงๆก่อนว่าท่านเคยกินผักโหบเหบไหมครับ วันนี้ผมพาครอบครัวมาที่นาไกลบ้าน ที่นาไกลบ้านเนี่ยจะต้องห่อข้าวมากินด้วย เพราะว่ามันไกลบ้านครับ ข้าวกำลังถอดรวงสวยงาม มีกลิ่นหอมของเกสรข้าว ซึ่งมันเป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะข้าวเท่านั้น ลูกชาวนาจะรู้จักกลิ่นนี้เป็นอย่างดีครับ และภรรยาของผมก็มาพบกับดอกไม้ที่อยู่ในน้ำ เธอบอกว่ามันสวยดี ผมเลยบอกภรรยาผมไปว่าไม่ใช่ดอกสวยอย่างเดียวนะครับ ใบที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเราสามารถที่จะเอามากินได้ ซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าผักโหบเหบ ภรรยาผมถามว่ามีชื่อที่เป็นภาษาไทยไหม ภาษาไทยเขาเรียกว่าผักกะโตวา หรือบางที่ก็อาจจะเรียกว่าผักสันตวา ผักเหล่านี้มันจะอยู่ในน้ำครับ มันเป็นยาเย็นเหมือนกับที่เรากินรากบัวประมาณนั้น ผมบอกภรรยาว่าอร่อยนะ ลองกินไหมล่ะ เธอบอกว่าก็ลองดู เดี๋ยวเก็บมาให้กินลองดูด้วย นี่ไงครับ ผมเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ผักสันตวา ผักกะโตวา หรือว่าผักโหบเหบ ภรรยาผมบอกว่าถ้ากินได้จริงๆเนี่ยต้องเป็นคนพิสูจน์ก่อนที่ เพราะภรรยาผมเธอบอกว่าเธอไม่กล้า เดี๋ยวผมจะกินโชว์กับส้มตำให้ดู อร่อยนะครับ นี่ไงครับ อร่อยจริงๆ ภรรยาผมบอกว่าแล้วผักกระแยงจะเก็บมาทำไม เราไม่มีต้มปลา วันนี้เราไม่ได้ทำต้มปลา ผมก็เลยบอกกับภรรยาว่ามันสามารถที่จะกินสดได้นะ กินกับส้มตำก็อร่อย ลองกินให้ดูหน่อย ภรรยาผมบอก เดี๋ยวผมจะกินโชว์กับส้มตำให้ดูครับ เนี่ยมันอร่อยจริงๆ นี่แหละครับ อร่อยจริงๆครับ ลองดูได้ ผักกระแยงกับส้มตำ ผมบอกกับภรรยาผมว่าผักที่นาของเราเนี่ยสามารถที่จะกินได้ทุกอย่าง เพราะว่าที่นาของเราเนี่ยเป็นนาอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีเพื่อที่จะกำจัดแมลง และก็ไม่ใช้สารเคมีเพื่อที่จะกำจัดหญ้า สังเกตว่ามันจะมีเขียด มีหอย มีสิ่งมีชีวิต รวมทั้งแมงดานาเนี่ยก็มาทำรังแล้วก็มาไข่ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ที่นาของเราด้วย สัตว์เหล่านี้ถ้ามีสารเคมีในนาเขาจะไม่มาอยู่ เพราะว่ามันอันตรายต่อเขา ดังนั้นที่นาของเราจึงเป็นที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เหล่านั้น แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราด้วย ดังนั้นผมจึงกล้าบอกกับครอบครัวของผมว่าผักที่นาของเราเนี่ยสามารถที่จะกินได้ทุกอย่างเลยครับ พี่ๆเกษตรกรทุกท่านเคยกินไหมครับ ผักโหบเหบ หรือว่าผักกะโตวา ผักสันตวา ที่บ้านท่านเรียกว่าอะไร แต่ละภูมิภาคค่อนข้างที่จะเรียกแตกต่างกัน แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ